ณหมู่บ้านแพนด้าแสนสุขที่ไม่เคยมีน้ำท่วม ชาวแพนด้าใช้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุขกับการตัดไม้ไผ่เพื่อสร้างบ้านเรือน
ความต้องการใช้ไม้เพิ่มขึ้น ชาวแพนด้าตัดไม้ทำลายป่าไผ่มากขึ้นเรื่อยๆ จนป่าเริ่มโล่งเตียนอย่างไม่ทันรู้ตัว
วันเวลาผ่านไป อากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ ลำธารเริ่มแห้งขอดลง นี่คือสัญญาณเตือนของสภาวะโลกร้อน ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านมืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว เมฆฝนสีดำขนาดมหึมา ก่อตัวขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัว
สายฝนห่าใหญ่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเทกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง แพนด้าต่างวิ่งหนีเข้าบ้านด้วยความตื่นตระหนก
ฝนกระหน่ำติดต่อกัน 3 วัน 3 คืน น้ำท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่วมมิดพื้นบ้านจนต้องหนีขึ้นหลังคา แพนด้าหลายครอบครัวติดอยู่บนหลังคาและต้นไม้ ท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยว ทุกคนต่างสิ้นหวังและอ่อนแรง
ขณะที่ความหวังเริ่มเลือนราง จู่ๆเรือหลายลำที่มีชาวกระต่ายก็แล่นมาถึง พวกเขามาพร้อมรอยยิ้มแห่งน้ำใจ
ชาวกระต่ายเข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว มอบอาหารและน้ำดื่ม แบ่งปันน้ำใจอย่างไม่ย่อท้อ
หลังน้ำลดชาวแพนด้าสำนึกในบทเรียนพวกเขาและชาวกระต่ายร่วมมือกันปลูกป่าไผ่เพื่อคืนสมดุลให้ธรรมชาติ